สวัสดีครับผม พบกับสายลาคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาหา <coughs> จอบเบิ้งนกครับผม มาที่ เพื่อนดูดเข่าได้ประมาณสองสามหมื่นแล้วผม อันนี้นกมันลงมากินเข่าครับผมเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศได้พี่น้อง นี่ครับ นกมันลงมากินเขานี่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ มันลงมากินเขาที่ว่าเพื่อนดูดแล้วมันตกครับ ทำนี้ก็จะมีมาเกาะอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ มีตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่นี่สาราครับ เห็ดซุ่มไปแล้วครับผม มันบินมาแล้วนี่ก็พอได้ยิงอยู่มองนี่ครับ แล้วก็เกาะอยู่ตัวหนุนก็มีพี่น้อง ขางทางมันพี่น้อง รอรับส้มครับผม หมานบ่หมานครับ อย่าลืมผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้สายล่าในครับผมก่อนรับส้มครับพี่น้อง เป็นกำลังใจครับผม ตะกี้มีมีมาเกาะอยู่ครับผมกำลังกลาง นี่ครับผมผ่าครับผมบินไปเบิร์ดแล้วพี่น้อง ต้องรอครับผม นั่งสักพักครับ ตอนนี้ เวลาเที่ยงกว่าแล้วพี่น้องกินข้าวแล้วก็มาครับผม นี่ บรรยากาศดีครับผมวันนี้บรรยากาศลมลื่นครับผมแดดบ่ออกซ้ำใดครับพี่น้อง มันก็มีบินมาครับผมเพราะว่ามันลงมากินเขาน้ำนี่นะพี่น้อง นี่ครับ ไปลุยกันครับผม เห็นแต่หางโผล่มาเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ สองตัวครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง ลาบหลวงครับผม ลุยกันต่อครับผม เรียบร้อยครับผม ขอทางนี้ครับพี่น้อง ตรงนี้ยังไม่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเขาครับผม ตรงนั้นก็มีเกาะครับ ลุยกันต่อครับผมมันมาลงมากินเขานี่นะพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง ครับผม มาแล้วครับ ครับผม ก็อยู่บนหัวนี่ก็มีพี่น้อง หน้าเขามันดูดไหมครับผม มันมาลงกินเขานี่แหละครับ ตรงนั้นก็มีอยู่ต้นหนึ่งครับพี่น้อง ทำเลดีครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เปิดฤดูกาลครับพี่น้องหมานคือเก่าครับ จัดไปหกเต็มแล้วครับ พอได้หมานอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคเดินทางลุยกันต่อได้พี่น้อง นกกำลังเขาดีอยู่ครับ มันมาเกาะอยู่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้มาเกาะอยู่ยิ่งพาไปตัวหนึงครับพี่น้อง ยิ่งพาไปตัวหนึง เสียงลมมันเบาๆครับพี่น้องลมไกลสิเบิดแล้วครับ แต่ก็พอยิ่งได้อยู่ครับผม ลมพัดเย็นสบายครับผม ไปถอดต้องกันครับพี่น้องระวังรอครับ มาแล้วครับผมเฮ้ย หกแสบครับผมหนังแป๊บเดียวพี่น้อง ตอนนี้ก็ มาตอนเที่ยงครับผม เที่ยงประมาณห้านาทีครับผมตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบหกนาทีครับผม ผ่านไปสี่สิบ เอ็ดนาที ไปมาหกแล้วแล้วพี่น้อง มันมีมาเรื่อยๆครับผม ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบเมตรครับผมตัวนู้นประมาณสี่สิบครับนู่นครับ ตัวนู้นยิ่งในตัวนึงครับพี่น้อง ก็มี ต้นซักนู่นครับผม สองแต้มครับ บางทีมันมาเกาะอยู่บนหัวนี่พี่น้องแต่ว่า มองไม่เห็นครับผม พอยิงกับมันกับบินไปหมดเลยครับ มันที่ลงมาบินมาเกาะต้นไม้ก่อนได้พี่น้อง บินมาเกาะต้นไม้ก่อนแล้วมันก็สิลงกินเขาครับผม ผู้ใดที่มีทำเลแบบนี้ครับผมไกลๆป่าครับแล้วเขา บ้านเขาครับผม ลองลองไปหามองซุ่มดูครับผม จะได้กับมันนะพี่น้อง เพิ่นดูดเขาประมาณสองสามมือครับมันมาแน่นอนครับผมเป็นฝูงนะครับ ทั้งนกเขาใหญ่ทั้งนกเขาไฟครับพี่น้อง ได้กินแน่นอนครับผม ลมเหลืออยู่สองพันครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ บังกิ่งไม้นะพี่น้องเดี๋ยว สอยทะลุเลยพี่น้อง โอ้โหบ่ถึก ไปแล้ว กิ่งไม้มันหลายครับผม คนกระจายพี่น้อง เรียบร้อยครับ ตกอยู่ในป่าโน่นครับ เรียบร้อยครับผม อืมบ่ถือครับ มันสั่นๆนะพี่น้อง จังหวะนกเขาพอดีครับผม โอ้ยลูกหมดครับพี่น้อง เขาซองครับผม เลย หยิบมาป่อนนี้ก่อนครับผม ยิงถือตัวหนึ่งครับผมบ่ถือตัวหนึ่งพี่น้อง ลีดไปหน่อยครับผม กลัวมันสิบินครับผม เดี๋ยวใส่ลูกก่อนครับ มันมันครับผมสิบแปดแกนคือเก่าครับพี่น้อง ตัวนั้นก็ยิ่งบ่ถือครับ ตัวนั้นครับมันบังกิ่งไม้ครับพี่น้อง ใส่ปั๊บ บินไปเลยครับผมอีกตัวหนึ่งยิ่งถืออยู่ครับผมตกอยู่ป่านะครับผมเดี๋ยวไป หาครับ จังซี่แหละพี่น้อง ที่เพิ่นว่าครับ เวลาซ้อมเป่ากับเวลาออกมาล่า สตอรี่มันต่างกันครับพี่น้อง ซ้อมเป่าโอ้ยไปแล้วโอ้ยไปแล้ว บ่ทันได้เบิ่งครับพี่น้องออกมาเจอเลย จะได้จะได้ ไปเก็บครับผมสิพาไปเก็บ ไปเก็บก่อนครับโอ้ย ลมมันเบาแล้วครับพี่น้อง น่าสิลงมา ลูกมันจะย่อยอยู่ครับผม ตกมาทางนี้นะครับตาบบอกดู ครับ มาลุยกันต่อครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ สองแต้มครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บครับพี่น้อง ออกไปย่ำไหนมันมาย่ำนั่นครับผม ต้องขออภัยครับพี่น้องเพราะว่า ไอ้นี่มันบังเลนครับพี่น้องมันบ่ค่อยชัดครับผมแล้วก็แดดมันส่องมาทางนี้นำครับผมก็เลย ภาพมันมั่วๆไปจักหน่อยพี่น้อง แต่สโคปมันยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องมัน มันมีสองเส้นครับผม <laughs> แต่เวลาย่ำเร่งย่ำรู้มันก็มีเส้นเดียวครับผม พอไปพอมาพอเบิ่งในคลิปดูมันมีสองเส้นเลยพี่น้อง ต้องไปกลับไปแก้ไขครับ นกเขาดีอยู่ครับพี่น้องนี่นกหลายครับผม ทั้งบินมาเกาะทั้งบินมายังบ่ทันได้เกาะก็มีครับ ตกไปหนุนสองตัวครับผมเดี๋ยวขออีกสักตัวครับผมขอเอาไปเก็บครับ ตัวนั้น เงียบเก็บเลยพี่น้อง หมดได้ยิงนกครับ หมดคืนขนมแล้วพี่น้อง นกมา นกมาหลายครับผม หมดกินขนมหมดเลย เดี๋ยวออกไปเก็บเลยดีกว่าครับผม เอาสิหาไปเจอครับพี่น้อง สองตัว มามองนี่ตุบตับตุบตับครับผม อุ้ยหมดขึ้นแล้วครับ สองเต็มครับ ยังมีหลอกอยู่ทั้งนู้นครับผมยังบ่บินมาครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิมาอยู่ นั่งรอไปก่อนครับ เรื่อยๆครับผมมื้อนี้ จะได้กับมันแล้วพี่น้อง เอาลำโพงมาครับ ชาร์จแบตมาเต็มทีแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เปิดครับ โอเคอยู่ได้พี่น้อง ยี่ห้อนี้ครับผม แบตทนอยู่ครับนานอยู่พี่น้อง มาแล้วครับผมมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ถนนดังตุบครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง บังกิ่งไม้ครับผมมันมองไม่ค่อยชัดเลยเนาะ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พอได้จวดอยู่ครับผมยามมื้อแลงครับพี่น้อง มาก็ครบสามชั่วโมงครับผมโอ้ยนั่งจนเมื่อยหลังแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านก่อนครับผม ตัวนี้ก็ หมายเด็ดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องได้สิบกว่าแล้วครับมื้อนี้ หมานคือเก่าแล้วครับโอ้ยนั่งอยู่มองนี่นะพี่น้องหมดกินขนมไปเบิดแล้วครับ โอ้ นั่ง ส่วนมากจะสีมาอยู่ทางนี้แหละพี่น้องเพราะว่านกมันมาอยู่ทางนี้ครับผม ตอนนี้มันเงียบกริบไปเบิดแล้วพี่น้องมันลงอยู่ทางนู้นมาผม เพราะว่า มีหลายหลายเจ้าที่เขาดูดแล้วมันก็น่าซีออกไปทางนู้นบ้างนะพี่น้อง บ่ายสามกว่าแล้วครับ เดี๋ยวผมกลับไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องน้ำเบิดแล้วครับ เมื่อยน้ำครับผมนั่งจนเมื่อยตุดหมดแล้วครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้สายล่าแน่เป็นกำลังใจครับผม นี่ตรงนี้เขานี่เขายังไม่ทันได้เกี่ยวเลยพี่น้องเดี๋ยว เขามาเกี่ยวนี่มันจะมีทำเลให้นั่งอยู่ทางนู้นครับผมแล้วก็ส่องไปจากทางนี้ครับมัน จะเห็นดีกว่านี้ครับพี่น้อง โอ้ย วันนี้ก็มันก็ ยิ่งทุกแน่บ่ทุกแน่ก็ตามภาษาครับผมสายล่าครับผมหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพี่น้อง ทุกแน่บ่ทุกแน่ครับบ่มันก็สอบเป่าแล้วครับผมว่ามันสิ โดนอยู่มองเก่าตลอดเวลาครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง วันนี้ก็ มันๆครับผม